สองนาฬิกาสื่อสเปนรายงานว่าประธานาธิบดีฮูโกชาเวสของเวเนซุเอลาที่รักษาตัวในคิวบามีอาการอยู่ในขั้นโคม่าและมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจหลังเกิดอาการแทรกซ้อนจากการผ่าตัดมะเร็งเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคม เก้านาฬิกาประธานกกต.กรุงเทพมหานครพลตำรวจโททวีศักดิ์ตู้จินดาบอกว่าการจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครถ้าผู้ว่ากรุงเทพมหานครอยู่ครบวาระจัดการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันคือ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ถ้าออกก่อนครบวาระเลือกตั้งภายใน หกสิบ วันก็จะเป็นวันที่ สาม มีนาคม เก้านาฬิกาสามสิบนาทีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกิติรัตน์ ณ ระนองเรียกเก้าหน่วยงานประชุมที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อรับมือภาวะเศรษฐกิจโลกและพิจารณามาตรการเยียวยาผู้ประกอบการกรณีค่าแรง สามร้อย บาท สิบเอ็ดนาฬิการองปลัดกระทรวงมหาดไทยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลบอกว่าศูนย์ปลอดภัยทางถนน เจ็ด วันอันตรายสรุปตัวเลขผู้เสียชีวิตสิ้นสุดณวันที่ สอง มกราคมมียอดผู้เสียชีวิต สามร้อยหกสิบห้า รายและมียอดผู้บาดเจ็บ สามพันสามร้อยยี่สิบเก้า ราย สิบเอ็ดนาฬิกาผู้ประกอบการใน เจ็ดสิบ จังหวัดที่ต้องปรับขึ้นค่าแรงเป็น สามร้อย บาทในปีนี้ออกมาระบุได้รับผลกระทบอย่างหนักขณะที่กระทรวงการคลังเร่งประชุมมาตรการเยียวยาเสนอนายกรัฐมนตรี